ครีมนวดผมซันซิลผมนุ่มลื่นราวกับผมใหม่ แค่ใช้เพียง ห้า ครั้ง ผิวดูใสขึ้นจุดด่างดำดูจางลง ความกระจ่างใสที่มีแต่บวก การนิเย่ไลท์ครีม เอส พี เอฟ สิบเจ็ด
อ่าครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเต๋อ ฉันทวิชช์ครับ วันนี้ผมก็มาเหมือนเป็นหนุ่มคนแรกครับในโครงการหนุ่มน่ากินนะครับเคยทำอะไรแบบนี้กับแฟนคลับไหมใช่ไหมครับ ไม่เคยเลยครับไม่ไม่เคยมีการแบบประมูลไม่ไม่เคยมีการแบบกินข้าวอะไรอย่างนี้เพียงแต่ว่ามากสุดก็คือช่วยร่วมออกแบบเสื้อให้กับแฟนคลับแล้วก็เหมือน นำเสื้อไปขายแล้วก็ รายได้เข้าการกุศลบ้างอะไรประมาณนี้แค่นี้ครับ คิดว่าวันนี้น่าจะได้อิ่มบุญแน่ๆแหละครับอันนึงส่วนอิ่มท้องเนี่ยคือผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการอิ่มท้องแต่ว่าน้องๆต้องระวังนิดนึงเพราะว่าพี่เป็นคนกินเยอะมากอาจจะไปแย่งน้องกินได้ตักให้ไวนะแล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าเราต้องไปเจอกันละ จะแอบไปเซอร์ไพรส์ ครับ
ชื่อนุ่นค่ะ
ค่ะชื่อปุ๊กค่ะ
ชื่อนี้ค่ะ
อ๋อปุ๊กมาจากเชียงรายค่ะ
เป็นเพื่อนปุ๊กค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ
อันนี้มาจากกรุงเทพเหมือนกันครับเป็นคือรู้จักกันในกลุ่มของแฟนคลับอย่างนี้ก็ได้มาด้วยกัน
ตื่นเต้นไหมกับ ที่จะได้มาเจอพี่เต๋อวันนี้
ก็นิดหน่อยค่ะ
แล้วแบบเคยไป อะไรอย่างนี้กับพี่เต๋อมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ไม่เคย
ไม่ไม่เคยค่ะ
ก่อนหน้านี้แบบเคยไปเจอแบบพี่เต๋อมาก่อนหรือเปล่าครับ
ปุ๊กนี่เคยเจอพี่เต๋อครั้งหนึ่งค่ะที่เชียงรายพอดีพี่เต๋อไปโปรโมท atm อะค่ะเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
ไม่เคยค่ะเคยแต่ตามผลงานมากกว่าค่ะดูจากในทีวีในโรงหนังค่ะ
เราเราชอบอะไรในตัวพี่เต๋อครับ
ด้านนี้เนี่ยนี่ชอบที่แบบความฮาแล้วแบบเขามันมีเสน่ห์ตรงที่ความฮาอะไรเงี้ยเขาแบบไม่ได้หล่ออย่างเดียวเขาแบบว่า มีน้ำใจแล้วก็มีแบบบุคลิกที่แบบเฮฮาสนุกสนานร่าเริงอะไรเงี้ยค่ะที่ชอบ
ทำไมถึงอยากร่วมโครงการนี้
ก็ก็คือพอดี
กระตือในการไปเจอน้องๆเหรอ
อยากทำบุญอยู่แล้วด้วยค่ะโดยส่วนตัวอาชีพเองเป็นหมอค่ะแล้วก็ก็คือเห็นว่าโครงการที่ที่พี่เต๋อเลือกเนี่ยก็ค่อนข้างสอดคล้องแล้วก็อยากทำบุญด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ กำลังคุยกันอย่างออกรถเลยตอนนี้
ยกมือไหว้
โทษครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ เราไม่มีการกรีดการ์ดอะไรกันเลย อ่ะน้องๆรู้ไหมว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง
ก็ไปบริจาคเงินค่ะ
ครับ
อืมแล้วก็กินกินข้าว
การค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นเราเริ่มจากทำบุญก่อนดีไหมจะได้อิ่มบุญ
ได้
พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยไป
มองนะแต่
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนยานพาหนะคือรถตู้แล้วแล้วกำลังจะพาน้องๆนะครับเดินทางไปที่ มูลนิธิเพื่อการสนับสนุนการผ่าตัด หัวใจเด็กนะครับที่โรงพยาบาลราชวิถีตรงอนุสาวรีย์ชัยซึ่งเป็นแหล่งที่น้องๆมากันนั่นแหละก็คือน้องก็อยู่อนุสาวรีย์ชัยกันมาใช่ไหมครับ แล้วก็เดินทางมาตึกแกรมมี่เพื่อที่จะกลับไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง ครับก็ถือว่าเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามาก ครับหายไปประมาณชั่วโมงกว่า พี่เคยไปโรงพยาบาลราชวิถีสองครั้ง แต่ว่าไปติดติดกันสองครั้งอ่ะแล้วแบบรู้สึกแย่มากรู้สึกเศร้าเพราะว่าครั้งแรกครั้งแรกไปตรงโซนที่เขาเป็นโรงพยาบาลเด็ก ก็ไปแล้วก็เจอน้องคนหนึ่งชื่อน้องอะไรไม่รู้ว่าน่ารักอ่ะแล้วก็แบบเหมือนไปเล่นกับเขาของเล่นไหมเขาอ่านนิทานให้เขาฟังอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอีกทีหนึ่งห่างกันประมาณ เกือบเกือบเดือนหนึ่งอ่ะ แล้วแบบน้องคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
เออแล้วแบบเหมือนพอไปถามพยาบาลก็บอกเออน้องเขาแบบไปแล้ว
อันนี้พี่เต๋อเลือกเองใช่ไหมคะที่จะบริจาคให้ที่นี่
ใช่เพราะพี่เป็นคนแบบชอบรักเด็กอ่ะ
น้องพีค
แม่ ทำไมถึงแบบ สนใจที่จะประมูลไปกินข้าวกับพี่
คือแบบได้มาทำบุญแล้วก็ได้มาเจอพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เหมือนเป็นโชคสองชั้นคือหนึ่งได้ทำบุญแล้วได้เจอพี่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเออดี
ใช่
ตรงนี้จริงๆอยู่ในรถเราถอดหมวกก็ได้นะ
ไม่อะอันตราย
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ที่บ้านสอนมาแบบนี้
ดีแล้วดีแล้วจะได้แบบป้องกันไว้นะ
เต๋อเต๋อถึงแล้วค่ะพี่ พี่เต๋
เชียงใหม่นิดนึง
อถึงแล้วค่ะ
ฮะ
ถึงแล้วค่ะพี่
ฮะ อ๋อถึงอ๋อถึงแล้วพี่พร้อมแล้วมาดิไปถึงแล้วครับ อ่าโอเคโอ้ เอาละครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะเดินทางไปที่ตึกสะอาดสิริพัฒน์นะครับซึ่งอยู่ภายในโรงพยาบาลราชวิถีแห่งนี้แหละแล้วก็เป็นที่ตั้งของมูลนิธิด้วย ซึ่งตึกสะอาดนั้นอยู่ตรง อ๋อข้างหน้านี่เองอันนี้เลยถึงเลยนี่ครับ ถึงแล้วเนี่ย อ่ะโอเคไปพวกเรา อ่ะน้องๆสวัสดีพี่เขาหน่อยครับสวัสดีครับพี่ธัญชนกครับผมเต๋อ ฉันทวิชช์นะครับก็เป็นตัวแทนจากรายการ My Play Lady นะครับนำเงินที่น้องๆเนี่ยประมูลในโครงการหนุ่มน่ากินนะครับมามอบให้จำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ นี่ครับ มอบให้กับมูลนิธิสนับสนุนเพื่อการผ่าตัดหัวใจเด็กนะครับ
ในฐานะเป็นตัวแทนของมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กนะคะ ขอขอบคุณคุณเต๋อแล้วก็รายการ My Play Lady นะคะ
Lady ใช่ครับ
ที่ได้มอบเงินส่วนนี้ช่วยเหลือน้องๆที่เป็นที่ป่วยเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยยังมีอีกเยอะนะคะ รอรับการช่วยเหลืออยู่
อืม
เงินจำนวนนี้ก็จะต้องนำไปใช้ประโยชน์ให้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
อ๋อครับ
ในการนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อทางรายการ My Play Lady นะครับก็เป็นแค่ตัวแทนเฉยๆเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่บริจาคกันมาจริงๆก็คือน้องๆทั้งทั้งสามคนนี้นั่นเองครับก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยครับแล้วก็หวังว่าเงินนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเยี่ยมน้องคนหนึ่งนะครับซึ่งเขากำลังจะเข้าผ่าตัดถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา
เยี่ยม น้อง
ไปเยี่ยมน้องเขาดีกว่า
ๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับผมมีนี่ครับเป็นหน้ากากครับผมจะใช้ปิดปากไว้ก่อนผมค่อนข้างจะเป็นหวัดอยู่แล้วก็ กลัวน้องเขาจะได้ติดเชื้อหวัดของผมไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องป้องกันไว้ก่อน
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่า
น้องเขาเป็นไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมก็ตรวจพบว่าเขาจังหวะหัวใจเนี่ยเต้นผิดปกติครับผมปรากฏว่าทราบว่าเป็นลิ้นหัวใจเขาตีบครับผมปกติแล้วมันจะมีสามลิ้นแต่ของเขาเนี่ยมีแค่สองลิ้น
อืม อ๋อ
ครับผมแล้วก็เส้นเลือดหัวใจเนี่ยเส้นเลือดใหญ่เนี่ยก็ตีบด้วยใช่ครับก็เลยต้องรอผ่าตัด
นั่งด้วยได้ป่ะครับ เราไปหยิกพ่อเขาทำไมล่ะเออ เอ๊ จับมือหน่อย
จับมือจับมือ
เอ๊ น่ารักนะเนี่ย
ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่ง
อ่ะเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้ไปทำบุญครับ
อันนี้ก็รู้สึกดีที่เหมือนแบบเราได้มามอบโอกาสให้กับน้องอะไรเงี้ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืมครับ อ่ะน้องปุ๊ก
ค่ะรู้สึกดีค่ะน้องน่ารักดีค่ะ
อืมครับ
มีโอกาสก็จะมาใหม่ค่ะ
น้ำนุ่น ครับ ผมก็เหมือนกันครับก็มันถอดได้แล้วมั้งเนี่ยเนาะเออครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เห็นน้องๆถึงแม้น้องก็จะเขินไม่ค่อยกล้าคุยอะไรกับผมแต่ว่าก็ถือว่าดีนะเหมือนน้องเขาก็น่าจะมีความสุขนะแล้วก็น่าจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยอุตส่าห์ประมูลเพื่อแบบนำเงินไปบริจาคให้กับ โครงการ นะครับโอเคขอบคุณมากอ่ะรีบมาละไปก็ได้ ไปกินข้าวกันครับก็ตอนนี้เสร็จจากการทำบุญเรียบร้อยจิตใจก็แจ่มใสไปแล้วต่อไปก็เหลือ หนังท้องของเรา ต่อไปก็จะไปทานข้าวกันแล้วครับจะมุ่งหน้าสู่เซ็นทรัลเวิลด์ครับก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน เราจะลงมาแล้วตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะ สบายใจแล้วนะ อ่ะไปหลับ โอ้โหหลังจากฝ่า รถติดแบบนรกแตกกันนะครับก็ใช้เวลาจากโรงพยาบาลราชวิถีมาที่นี่ราวๆชั่วโมงในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับเซ็นทรัลเวิลด์ครับเอาละครับตอนนี้เราในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงร้านแหลมเจริญซีฟู้ดเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว โอ้ยหลังจากเหนื่อยเหนื่อยการเดินทางมามากเป็นไงบ้างครับหิวกันยัง
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วอยากกินอะไรเป็นพิเศษเปล่า
อะไรก็ได้เลย <laughs> แล้วแต่พี่เต๋อเลยค่ะจัดมาเลยค่ะ
อะไรก็ได้ แล้วแต่เลยใช่ไหมครับได้พี่มีจัดไปแล้วล่ะยังไม่ถอดหมวกอีกเหรอ
ใช่ค่ะ อันตราย
อันตรายเดี๋ยวมีอะไรตกอ่ะโอเคเดี๋ยวรออาหารแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคหิวมาก นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวล น่ากินไหมครับ
น่ากินมากค่ะ
มันต้องน่ากินอยู่แล้วเพราะว่าหนุ่มน่ากินทั้งทีมันก็ต้องอาหารก็ต้องน่ากินที่พี่ชอบนะพี่ชอบปลาหมึกผัดไข่เค็มอย่างที่บอก
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนกันแล้วก็ชอบนี่ครับสลับผัดพริกเผาครับ
เออ อ๋อ
อืมแต่แนะนำว่าน่าจะกินทุกอย่างนะเยอะไม่รู้จะกินหมดปะเนี่ย
<laughs>
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใจที่สุดแล้ว
อ่าเอาละครับเสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดของวันนี้แล้ว กับหนุ่มน่ากินเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีมีมีความสุขค่ะ
เหรอครับอิ่มไหม
ได้นั่งอิ่มมาก
เต็มที่ไหมยังอยากกินเลยปะ ไม่แล้วนะครับ เราล่ำลาคุณผู้ชมอย่างแฮปปี้ดีดากับทั้งหมดที่ผ่านมาในวันนี้นะครับอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องโอเคลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้ อย่างแรกเลยคืออิ่ม อิ่มครับอิ่มสามอย่าง อิ่มอันดับแรกคืออิ่มใจอิ่มใจที่ได้เจอกับน้องๆครับน้องๆที่แบบเหมือนเป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบในผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราได้มาเจอเขาแล้วเขาก็ดูมีความสุขที่ได้เจอกับเราแล้วก็ดีใจที่น้องๆเหมือนแบบ มาร่วมสนุกกับเราอะไรอย่างเงี้ยในวันนี้แล้วก็อย่างที่สองคืออิ่มบุญครับเพราะว่า ได้ไปทำบุญด้วยแล้วก็ได้ไปเจอกับน้องที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดด้วยก็เป็นกำลังใจให้เขาทำให้เขาแบบ เหมือนเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ทำให้เขาแบบ มีพลังที่จะต่อสู้มากขึ้นครับและอิ่มสุดท้ายคืออิ่มท้องเมื่อสักครู่นี้เลยเพิ่งไปทานอาหารทะเลซึ่งผมชอบมากแล้วก็ได้ทานร่วมกับน้องๆด้วยก็รู้สึก สามอิ่มนี้รวมกันมันทำให้ผมรู้สึกมีความสุขมากสำหรับวันนี้ครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสามคนด้วยไม่ว่าจะเป็นน้องปุ๊กนะครับน้องน้องนุ่นนะครับหรือว่าน้องนินะครับด้วยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในครั้งหน้าเนี่ยจะได้มีโอกาสมาอีกหรือถ้าถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมถือว่าโครงการหนุ่มน่ากินนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับแล้วก็คิดว่าในครั้งหน้าเนี่ยหนุ่มน่ากินคนต่อไปน่าสนใจไม่แพ้ไม่แพ้ผมทีเดียวก็ยังไงก็ติดตามด้วยกันนะครับ
ทั้งสนุกทั้งอิ่มแล้วก็ได้บุญด้วยค่ะ ไม่เคอะเขินนะคะพี่เต๋อก็ดูเป็นธรรมชาติเล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่ารักเป็นกันเอง อืมไม่เคยคิดเหมือนกันค่ะ
อืมไม่เคยคิดเลย
<laughs> ก็ต้องขอบคุณโครงการนี้ด้วยค่ะที่ทำให้แบบได้มีโอกาสมาทานข้าวกับพี่เต๋อแล้วก็ยังได้มีโอกาสร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ใช่ ถ้าสาวๆท่านไหนนะคะถ้าหนุ่มที่เราปลื้มอย่างเงี้ยมาเป็นหนุ่มน่ากินเงี้ยก็ลองโหวตกันมาเพราะว่าได้ทั้งการทำบุญกับคนที่เราปลื้มแล้วก็ได้แบบรับความสุขจากการที่แบบว่าใกล้ชิดกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งค่ะ